สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องไก่ชาแนลนะครับกับ พาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมี สูตรมาให้ดูนะครับ หลายสูตรนะครับ แต่เรามาดูงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมสรุปให้นะครับ ที่ผมสรุปไว้นะครับ รู้สึกว่าไม่เข้านะครับ ชุดเด่นชุดเด่น ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ไม่มานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับ ชุดสรุปนะครับ ตัวเด่นของผมนะครับ ไม่เข้านะครับ มันก็เลยหลุด จับไม่ถูกนะครับ หลุดนะครับ มีแต่ วงไว้ที่ห้าศูนย์นะครับ ออกห้าเก้านะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะตัวเด่นผมหลุดนะครับ ก็เลยจับหลุดนะครับ อันนี้นะครับสูตร ยี่สิบห้าชุดนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัว ออก สามตัวบนครับหกหกห้านะครับ ล่างห้าเก้านะครับ <coughs> เข้าที่ ห้าเก้านะครับ เข้าตัวตรงเลยนะครับ ล่างไม่ต้องกลับนะครับ เข้าตรงเลยนะครับ สูตรยี่สิบห้าชุดนะครับ มาได้ทั้งบนนะครับ บนล่างนะครับ แล้วก็บางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แบบงวดที่แล้วนะครับ เข้าบนล่างเลยนะครับ อันนี้สูตรบนนะครับสูตร สูตรบนนะครับ นี่ครับพอเอาชุดนี้ไปจับแล้วก็ยี่ห้าชุดนะครับมัน ไม่เข้านะครับก็เลย ทำให้หลุดนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสูตรบนนะครับ ศูนย์กับหนึ่งไม่มานะครับ ก็เลยจับยี่ห้าชุดหลุด แล้วก็ สูตรพระเอกนะครับสูตรพระเอก งวดที่แล้วนะครับได้สามกับสี่นะครับ ผลออก ไม่มีนะครับ มีแต่หกห้ากับห้าเก้านะครับ สูตรพระเอกผิดสองงวดนะครับทุกทีจะผิดงวดเดียวนะครับงวดนี้ผิดสองงวดนะครับ งวดต่อไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับมาลุ้นนะครับ น่าจะมานะครับงวดนี้นะครับเพราะหลุดมาแล้วสองงวดนะครับ อันนี้สูตรรองพระเอกนะครับ งวดที่แล้วได้สองหนึ่งสามนะครับ นี่ครับสองหนึ่งสามนะครับ หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะครับ งวดหน้าก็มาดูกันใหม่นะครับ แต่การเดิน เดินดีมาหลายงวดเลยนะครับมาหลุดงวดนี้นะครับ ครับงวดหน้าค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็เอา ผลสูตรที่เข้าและไม่เข้ามาดูกันนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันสูตรยี่สิบห้าชุดนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ